ตรงนี้คือปราสาทพระเทพบิดรนะครับ
在正中间内正门这边照上去，可以照，可以照。如果你两个人要合影，我可以帮你照。
นี่เป็น ยักษ์ สุริยาภพนะครับ เป็นยักษ์ทวารบาล ยักษ์ที่วัด พระแก้วมีทั้งหมดเจ็ดมีทั้งหมดแปดแปดตนนะครับ องค์นี้ก็เป็นชื่อยักษ์ อินทรชิตนะครับ อยู่ทางหน้า หันหน้าเข้า ปราสาทพระเทพบิดรครับ คนเริ่มเยอะแล้วมาตั้งแต่ประตูเริ่มเปิดแปดโมงครึ่ง คนเที่ยวเยอะมากวันนี้วันธรรมดาด้วย ทัวร์มาเที่ยวเยอะมากเลยทั้งจีนทั้งฝรั่ง พระเจดีย์ที่อยู่หน้าปราสาทพระเทพบิดรมีสองเจดีย์นะครับ ก็มีรูปของยักษ์สวยมากเลย รูปของยักษ์แบกพระเจดีย์ฮะ 来出来 รูปของยักษ์ยักษ์แบกพระเจดีย์ อ๋อมีทั้งหมดสิบตนในอ๋อสองสองตนอยู่ตรงนี้ด้วย สองตนอยู่ตรงหน้า หน้าพระอุโบสถนะครับ สองตน ยักษ์วัดพระแก้วมีทั้งหมด ไอ้สิบตนนะครับ ส่วนสองตนนี้หันหน้าเข้า พระอุโบสถวัดพระแก้ว สองตนนะครับหันหน้าเข้าพระอุโบสถวัดพระแก้ว โอเคครับขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ